เทคนิคสร้างเงินในตลาด Binary Option แม่นยำทำกำไรได้
สวัสดีทุกคนนะครับสำหรับใครเข้ามาใหม่ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ เพื่อที่เราจะได้ไม่พลาดความรู้และข่าวสารดีๆ มาให้กับทุกคนได้เรียนรู้และทำกำไรกันได้เลย มือใหม่สามารถศึกษาเทคนิคและเอาไปทำตามฝึกฝนทำกำไรได้ทันทีครับ การลงทุนมีความเสี่ยง ผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลก่อนลงทุนนะครับ และใครยังไม่มีบัญชีเทรดมีลิงก์สมัครบัญชีเทรดฟรี มีเงินทดลองให้เล่นฟรี 10,000 เหรียญ สามารถเติมได้เรื่อยๆเลยนะครับ ใครที่สนใจเรียนรู้เทคนิคเทรดเพิ่มเติม สามารถมาเรียนรู้ที่กลุ่มไลน์ได้ฟรีตรงนี้เลย และในกลุ่มมีโค้ชไลฟ์สดพาเทรดทุกวันเลยครับ
สำหรับวันนี้นะครับก็จะเป็นคลิปนะครับเทรดกับตลาดธรรมดาเนาะเทคนิคนี้นะครับมีทำคลิปสอนไว้ก่อนหน้านะครับเป็นตลาด OTC นะครับเพื่อนๆก็สามารถย้อนไปดูคลิปด้านบนตรงนี้ได้นะครับสำหรับวิธีการเพิ่ม indicator นะครับก็สามารถมาที่ตัว indicator ที่จอด้านล่างซ้ายตรงนี้นะครับก็กดขึ้นมาได้เลยนะจะอยู่ในตัวของ Popular นะครับเลื่อนลงมาจะเจอคำว่า Parabolic SAR ตรงนี้นะครับจะเป็นจุดไข่ปลาสีฟ้าๆกดขึ้นมาได้เลยครับ สำหรับค่าจุดไข่ปลาเราจะใช้เป็นค่า 0.12 แล้วก็ 0.2 นะครับเป็นสีฟ้านะเสร็จแล้วเรากดใช้งานนะครับ ต่อมาจะเป็นในส่วนของตัว Elder นะก็จะอยู่ในตัวของ 10 จะเขียนว่า Elder Impulse System ตัวนี้นะครับเราก็สามารถกดขึ้นมาได้เลยสำหรับค่าของตัว Elder Impulse System นะครับก็จะเป็นค่า 12 26 9 แล้วก็ 13 Setting ตามนี้กันได้เลยนะครับเสร็จแล้วเรากดใช้งานก็จะได้ตัวแถบตรงนี้เข้ามาในกราฟนะส่วนตัวเส้นสีแดงสีเขียวนะครับเป็นตัว Super 10 จะเป็นสคริปต์เทรดนะครับจะเขียนว่า Super 10 ตรงนี้นะครับสำหรับวิธีการรับสคริปต์ตัวนี้ก็ทักไปขอสคริปต์จากแอดมินกันได้เลยนะครับวิธีการติดตั้งให้มาที่ตัวสคริปต์นะกด Add Manual นะครับนำตัวสคริปต์นะครับโค้ดที่ได้รับจากแอดมินมาเราลบของเก่าแล้วก็วางตัวสคริปต์ใหม่ตรงนี้ลงไปเสร็จแล้วเรากดปุ่ม save นะครับก็จะขึ้นชื่อสคริปต์มาเป็นตัว Super 10 แบบนี้นะครับเสร็จแล้วเรามาที่หน้า Indicator นะครับแล้วเรามากดใช้ตัว Super 10 ได้เลยสำหรับตัว Super 10 นะครับตรง Key Value นะใช้เป็น 3 นะครับ SRC ใช้เป็น Close นะครับ ATR ใช้เป็น 10 เสร็จแล้วเรากดใช้งาน ก็จะได้ 3 ตัวนี้นะครับเข้ามาในกราฟสำหรับเงื่อนไขในการเข้าเทรดไปดูกันเลยครับสำหรับเงื่อนไขในการ buy นะครับก็ให้สังเกตตัวแท่งเทียนนะยืนอยู่บนเส้นสีเขียวนะครับและเรามาหาตัวของ Elder นะครับมีแท่งขาวติดกัน2แท่งนะครับก็คือตรงนี้ที่เป็นแท่งสีขาวติดกัน แล้วต่อมาเป็นแท่งสีเขียวเกิดขึ้นเป็นสัญญาณในการ confirm นะครับที่กราฟจะวิ่งขึ้น เราก็ทำการเปิดออเดอร์ buy ซื้อขึ้นในแท่งเทียนถัดไปนะครับ อันนี้ก็เป็นเทคนิคเงื่อนไขในการเข้า buy แบบง่ายๆ ในการเทรดแบบ follow trend นะครับในกราฟที่วิ่งแรงนะครับ ก็ทำให้เราชนะนะครับไหลไปตามเทรนง่ายๆแบบนี้เลยสำหรับเงื่อนไขในการเข้า sell เนี่ยนะครับเห็นไหมจะมีเส้นสีแดงนะครับเป็น trend line ขาลง และเรามาสังเกตสีขาวนะครับ ตรงนี้ติดกันมากกว่า 2 แท่งขึ้นไปนะครับ ตรงนี้เห็นไหมกรอบที่กราฟเนี่ยมีการติดกันสีขาวๆตรงนี้นะครับ เป็นกราฟพักตัวอยู่นะครับ แล้วตรงเนี้ยมีแรง sell นะครับ confirm เป็นแท่งสีแดงก็คือเป็นแท่งนี้ จุดไข่ปลาอยู่ข้างบนของตัวแท่งเทียนนะครับ แล้วก็ confirm เนาะทิศทางที่กราฟจะวิ่งลง แล้วก็เปิดซื้อลงในแท่งเทียนถัดไป อันนี้ก็เป็นเงื่อนไขในการเข้าเทรด sell นะครับ กราฟในการไหลไปตามเทรนซื้อลงไหลลงมาแบบนี้นะครับนะครับ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างจริงในการเข้าเทรดเทคนิคนี้กันเลยครับตรงนี้นะครับเป็นเงื่อนไขการเข้า sell คู่ GA นะครับ ก็ตรงนี้เป็นเทรนขาลงเส้นสีแดงเห็นไหมก่อนหน้าเป็นสีขาวนะครับ ตรงนี้เป็นสีขาวใช่ไหมตรงนี้นะครับ แท่งเทียนลงมากินไข่ปลา ตรงนี้เป็นแท่งสีแดง confirm เราเปิดออเดอร์ซื้อลงในแท่งถัดไป เปิดออเดอร์ซื้อลงตรงนี้ โอเคนะครับ มาลุยกันเลย 3 2 1 นะครับทำการเปิดออเดอร์ซื้อลงนะครับ ตอนที่มันเปลี่ยนแท่งเทียนแบบนี้นะครับ เราก็จะมีเส้นปะสีแดงเกิดขึ้นมา เป็นการคาดการณ์นะครับว่ากราฟจะวิ่งลง อ่ะ มารอดูออเดอร์นี้กัน โอเคครับ เหลือ 10 วินาทีนะครับสำหรับออเดอร์นี้ก็จะปิดชนะสวยงามนะครับ 5 4 3 2 1 นะครับ เรียบร้อยนะฮะ ก็ปิดกันไปสวยงามนะครับออเดอร์แรก
ตอนนี้ผมมีเปิดกลุ่มเทคนิคลับนะครับ โดยกลุ่มเทคนิคลับจะเป็นกลุ่มไลฟ์สดเทรดทุกวันเลยนะครับ วันละประมาณ 3-4 รอบต่อวันนะครับ ใครที่อยากจะมาเทรดกับผมด้วยกันนะครับ ก็อย่าลืมกดเข้ากลุ่มมาได้เลยนะครับ สแกน QR code นะครับ หรือจะกดลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้เข้ากลุ่มกันมาได้เลยนะครับ มีไลฟ์พาเทรดทุกวันเลยนะครับ ทั้งเสาร์อาทิตย์ด้วย รีบเข้ากลุ่มมาได้เลยนะครับ เข้ามาศึกษากันก่อนนะครับ ว่ามันใช่สำหรับตัวคุณหรือเปล่านะ ถ้าแอดมินถามนะครับว่ารู้จักกลุ่มนี้มาจากไหน ให้บอกเขาไปว่าจากโค้ช JTP ครับ
โอเคครับสำหรับออเดอร์ถัดมาเป็น EUR USD นะครับสำหรับออเดอร์นี้เห็นไหมเป็นแท่งขาวนะครับ ตรงนี้เป็นเทรนขาขึ้นเขียวไข่ปลาอยู่ด้านล่าง ตรงนี้ confirm แท่งเขียว confirm แท่งเขียวนะครับ เตรียมเปิด buy ซื้อขึ้นในแท่งถัดไปอ่ะนะครับมาลุยกันเลยนะครับสำหรับออเดอร์นี้ก็จะเป็นการเปิดออเดอร์ buy ซื้อขึ้นนะครับสำหรับเราเข้าออเดอร์เนี่ยนะครับถ้ารอตอนปิดแท่งเนี่ยจะเข้าวิที่ 31 นะครับเซตเวลาเป็น 1 นาที ตอนนี้ 35 34 33 32 31 นะครับทำการกดเปิดออเดอร์ buy ซื้อขึ้นกันแบบนี้นะครับ EUR USD มองทิศทางที่กราฟจะวิ่งขึ้นนะครับอ่ะมาลุ้นกัน 5 4 3 2 1 นะครับ เรียบร้อยนะฮะ ก็ปิดชนะกันแบบไม้หนึ่งสวยงามกันเลยนะครับ ทั้ง buy ทั้ง sell นะ อันนี้เราชนะ ไม้ buy นะครับ ไม้ก่อนหน้าเราเป็นการเข้าไม้ sell เนาะ โอเคครับสำหรับออเดอร์นี้นะครับ ก็จะเป็นออเดอร์ในการ buy นะ เพราะว่าเทรนเป็นสีเขียวนะครับ จุดไข่ปลาอยู่ใต้ของตัวแท่งเทียน ก่อนหน้าคือมีสีขาวติดกัน 3 แท่งแบบตรงนี้นะครับ แท่งนี้ confirm เขียวนะครับ confirm เขียวมองทิศทางที่กราฟจะวิ่งขึ้น เราก็จะมาเปิดออเดอร์ buy กันนะครับ ในแท่งเทียนถัดไปนะ โอเคนะครับ ตอนนี้เหลือ 3 2 1 นะครับ ก็ทำการเปิด buy ซื้อขึ้นนะครับสำหรับออเดอร์ตรงนี้นะครับ ผมกดช้าไปนิดหนึ่งนะครับ ราคาเนี่ยไปติดอยู่ด้านบนเลย ไปติดอยู่ด้านบนนะครับ ก็ทำให้ผมพลาดราคาเปิดนะครับ ในส่วนของตรงนี้นะครับผมรอดูอยู่นะ ถ้าผมปิดแพ้นะครับ ผมก็จะเปิดออเดอร์ทบไม้ 2 ซื้อขึ้นไปนะครับ ไม้แรกเนี่ยผมใส่ไปที่ 2,500 บาทนะครับสำหรับไม้ทบเนี่ยผมก็จะใส่ไปที่ 5,000 บาทนะครับ ตอนนี้คือกราฟเนี่ยอยู่ค่อนข้างปิ่มนะครับ จากจุดราคาเปิดเนาะก็ลงมาแดงๆนะครับ ก็เหมือนจะแพ้นะครับ เราก็จะเตรียมเซตไม้ที่ 2 เอาไว้นะครับ ใส่ไปที่ 5,000 แล้วก็กด New Trade นะครับ เพื่อที่จะทบไม้ 2 นะ ตรงนี้นะครับ ก็เซตเวลาเป็น 1 นาที เตรียมเปิดออเดอร์ซื้อขึ้น 2 1 นะครับ ก็ทำการเปิด buy ซื้อขึ้นนะ นะครับ ตรงนี้นะครับผมได้ ปิดแพ้ไปจริงๆเนี่ยมันกราฟเนี่ยมันขึ้นมาปิดเขียวชนะนะ เพราะว่าเข้าราคาเปิดนะครับ ราคาเปิดมันชนะนะครับ แท่งนี้ผมก็ได้ราคาโดดมาข้างล่างต่ำกว่าราคาเปิดก็มีโอกาสชนะสูงนะครับ อันนี้ก็เป็นไม้ที่2นะครับ ไม้ทบเมื่อกี้ผมขาดทุนไป 2,500 ใช่ไหมไม้นี้ผมใส่ไปที่ 5,000 นะครับ เวลาที่ผมชนะเนี่ยผมจะได้กำไรอยู่ที่ 4,216 บาทนะครับสำหรับออเดอร์นี้ ตอนนี้ก็เหลืออีก 20 วินาทีนะครับลุ้นกราฟกันนะฮะว่าออเดอร์นี้จะปิดชนะไปได้ไหมนะครับ ตอนนี้กราฟเนี่ย volume แรงดีนะครับ กราฟก็ไหลขึ้นไปสวยงามเลยนะครับ ตอนนี้เหลือ 10 วินาทีสุดท้ายนะครับ มานับถอยหลังกันนะ 5 4 3 2 1 นะครับ เรียบร้อยนะฮะ ก็ปิดชนะกันไปได้สวยงามเลยเทคนิคนี้ สรุปผลการเทรดนะครับ เราเทรดชนะกันมาทั้งหมด 3 ออเดอร์นะครับทำกำไรไปได้อยู่ที่ 6,033 บาทนะครับ กับเทคนิคเทรดนี้ สามารถเทรดได้ทั้งกราฟ OTC แล้วก็วันเทรดธรรมดาเลยนะครับ กราฟสากลก็เทรดเทคนิคนี้ได้นะครับ ก็เหมาะกับมือใหม่นะครับ ที่เรียนรู้ฝึกฝนทดลองเทรดจริงๆนะทุกเทคนิคนะครับ ก็ไม่มีเทคนิคไหนนะครับที่จะเอาชนะตลาดได้ 100% นะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้นะครับจะเป็นประโยชน์ต่อทุกคนไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับใครที่ยังไม่มีบัญชีเทรดก็มีลิงก์สมัครอยู่ใต้คลิปวิดีโอและโพสต์ที่ปักหมุดเลยนะครับสำหรับใครที่มีคำถามหรือข้อสงสัยตรงไหนก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอ หรือจะกดลิงก์เข้ากลุ่มมาเรียนรู้กันได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับที่กดติดตามไว้เจอกันใหม่คลิปถัดไปสวัสดีครับ